มาเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเพีย ตำอัน ตำหมึกแตงน่ะ เฮ็ดเองนั่นล่ะบ่ได้ซื้อมาดอกตะวัน แบบคนเอาเนาะบ่ได้ตำนะจ๊ะ เบิ่ง มากินนำกันบัดนี้ พี่น้องเบิ่ง กินบ่ พุ่นน่ะ ตำแตงใส่หมูยอเด้อจ้ะ เบิ่ง พุ่นน่ะน้ำเต็มอากลากอยู่ เบิ่งไกลๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ากะมาพ้อกับกอยอีกแล้วเนาะกับกินเที่ยวกับกอยได้อจ้าแต่ว่าบ่ค่อยได้ไปเที่ยวไสเนาะแล้วการตั้งแต่เปลี่ยนชื่อ นี่ค่ะใน YouTube เนาะกะบ่ กะเว้าแต่ละเที่ยกะแบบว่าติดๆขัดๆเนาะช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ มาเฮามากินตำแตงนำกันตำแตงใส่อัน มื้อนี้ตำแตงใส่หมูยอเนาะโอ้ยตายแล้วแม่เจ้าบ่ได้เอากระดาษทิชชู่มาฟูก็ใส่บ่ได้เนาะ ว่าสิใส่ฟูให้เอากระดาษทิชชู่มาให้ก็ จั่งใดอยู่ ไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มนะคะ1ใบ นี่ขนมจีนเข่งหนึ่ง อัน บ่ได้เฮ็ดงานเนาะช่วงนี้ ตึ้งตึ้ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขนมจีน15บาท ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้อจ้ะบ่แม่น เสียแล้วติ นะแป๊บหนึ่งนะจ้า เอากินหลายๆโลดกินหมดบ่เนาะบัดนี้ ขนมจีน แซ่บ มาเฮามากินกันเลยบัดนี้ อันผักกะมีอันนี้เนาะกะหล่ำปีนะจ๊ะ ก้อยกะสิ แบบนี้ แกะออกก่อนเนาะเป็นอันๆก่อน ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหรอกค่ะช่วงนี้ก็ยุ่งๆจักหน่อยเนาะยุ่งๆปัญหาส่วนโตอิหยังจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มาแล้วจ้าบ่หันไป หยิบกระดาษทิชชู่เนาะกับ จัดให้มันดีๆเนาะ มาเลยบัดนี้เฮาก็มากินเลย หลายคักก็จังสิกินหมดอันนี้น้ำลำไยด้วยจ้ะ ได้มาจาก พี่สาว มากินกันเลย กะขออนุญาตนะคะ ใส่มือนั่นแหละเนาะมันจังแซ่บเนาะไข่เลยนะคะ ช่วงนี้กะอันโควิดคนก็ติดหลายเนาะมื้อนี้เท่าใดนะ 6,000 ว่าติโอ้โห มันตาย้านเนาะ อันก้อยกะฉีดวัคซีนแล้วดิฉีดของอันแอสตราเนาะ ตอนก้อยฉีดนั่นพอฉีดเสร็จเนาะเป็นไข้แม่ตั้ง3มื้อแม่เป็นหลายกว่าหมู่เลย ทั้งหลายนั่น เขาเจ้าเป็นแค่จักมื้อ2มื้อ แต่ว่าก้อยซัด3มื้อ4มื้อเลย แบบว่าหยุดงานอะ4มื้อ หมูยอ คนติดหลายเฮาก็ ระวังตัวเอาเนาะ ไม่ว่าสิไปไสมาไสนะ ถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องออกจากบ้าน ถ้าวันหยุดวันอิหยังซี้เนาะ น่าสิไปเที่ยวไสยังบ่กล้าไปเลยพี่น้อง ไข่ บักแตงกะ บ่ค่อยมีดอกมีอยู่หน่วยเดียวน้อยๆนะ เอามาตำ มันนั่นหยิบยากเนาะบักแตงนะ ต้องใส่ซ้อนแบบซดเอา ไข่ หยิบบ่ได้ มันเป็นตอนแบบว่าโคโลเคเลไหม รู้จักว่าโคโลเคเล <laughs> ผู้ลางคนนะ รู้จักบ่โคโลเคเล ต้องมาจอบเบิ่งเนี่ยนะ ตอนยาวคักพุ่นน่ะ ข้าวปุ้นแม่ยาวคักยาวพอหน้าปากซอยเลยพุ่นน่ะ <laughs> ก็ตักอันนี้ใส่จักหน่อย บัดทีนี้ก็ โมมกับ ก็มากินแบบนี้ จั่งซี้บ่ แล้วก็ มุม ตอนหน่อยก่อน อัน คลิปไปเที่ยวนั่นก็มีอยู่จ้ะแต่ว่า พอได้เป็น ตัดต่ออยู่ไหม เดี๋ยวว่างๆก็สิเฮ็ดแล้วก็สิลงใน YouTube เนี่ย สำหรับคนมาเบิ่งนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ ก้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะก็รู้สึกว่า คนติดตามก็ลดลง <laughs> เดี๋ยวนี้ก้อยเฮ็ดคลิป ก้อยก็บ่อยากให้คลิปมันยาวเนาะ เดี๋ยวคนเบิ่งก็สิเบื่อก่อนนะจ๊ะ เบื่อบ่รู้เบื่อแหละ เพราะว่า มีคนบอกว่าก้อยกิน บ่เป็นตาแซ่บว่าซั่นว่า <laughs> แต่ว่าก้อยก็กินแบบนี้เนาะกินแบบนี้ล่ะแบบเฮานี่ล่ะแบบโตของเฮาเนาะกินแบบนี้เนาะ จักสิกินจั่งใดบ่ให้ถูกใจอัน หลายๆคนเนาะ ก้อยก็กินแบบของก้อยนี่ล่ะเอาไป เนาะ มันก็ธรรมดา มีคนนั่นมีคนฮักมีคนซังหั้นเนาะธรรมดา แต่ว่าก้อยก็ฮักทุกคนเด้อ <laughs> ก้อยบ่ซังไผ คำใหญ่แฮง เข้าปากก็สิบ่หลม ข้าวปุ้น เส้นยาวยาวอวยสวยซะ แต่ว่า ก้อยก็ กินแบบซื้อแบบเข่งมาเนาะ บ่เคยซื้อแบบว่า ที่แบบ เป็นแห้งมาลวกจักเทื่อ เอาล่ะบัดนี้ ก็สิขอลา <coughs> พ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ พ้อกันอีก ถ้าก้อยได้ เฮ็ดคลิปอิหยังก็ฝากกัน มากดไลค์กดติดตามให้ก้อยแหน่เด้อจ้ะ อันบ่มักอิหยังหรือว่าจั่งใดก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก้อยก็ได้เด้อ ก้อยก็สิมาตอบเนาะ ก็สิปรับปรุงตัวเจ้าของให้มันดีขึ้นนะจ๊ะ ก็ซั่นมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ